อนุญาตพระอาจารย์ย้ำตรงในส่วนความเป็นการที่จะยกฐานะไปสู่การเป็นอริยบุคคลนี่นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตั้งแต่อย่างลงมั่นในพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ในเรื่องของศีลนะครับแล้วก็ในส่วนในเรื่องที่การละนันทิครับพระอาจารย์ครับ
อือฮึ
อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงการละนันทิในแง่มุมต่างๆเพื่อให้เกิดเป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรมที่ญาติโยมจะได้ เข้าใจและนำปฏิบัติได้จริงครับพระอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
ครับ
การละนันทิเนี่ยพระศาสดาก็แนะนำในเรื่องของอกุศลก่อน นะ อกุศล ก็คือ การพยาบาทเบียดเบียน
ครับ
ความคิดสามกลุ่มนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยรีบละ กระทำแค่นี้ชื่อว่าเจริญสัมมาสังกัปปะมรรคมีองค์แปด ข้อที่สอง นะ ซึ่งสามความคิดเนี่ยเกิดในชีวิตเราตลอดเวลา
ครับ
นะ นั้นเราจะเบียดเบียนใครด้วยวาจาเบียดเบียนใครด้วยกาย คิดมันต้องคิดก่อน
ครับ
เพราะว่าเมื่อ มิจฉาสังกัปปะ บริบูรณ์ขึ้นมาเนี่ย มิจฉาวาจาก็บริบูรณ์
ครับ
มิจฉาวาจาบริบูรณ์มิจฉากัมมันตะก็บริบูรณ์ นั้นมันเริ่มมาจากความคิดก่อน ปุ๊บออกทางวาจาออกทางวาจาเสร็จออกทางกายใช่ไหม ถ้าคนตัดตั้งแต่ต้นตอคือความคิด วาจาจะไม่ผิด
ครับ
กายจะไม่ผิด ใช่ไหม เนี่ยดังนั้นละนันทิก็คือ อย่าปล่อยให้จิตเราเนี่ย ผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน นะ และถ้าเราทำในส่วนอกุศลได้แล้วต่อไปก็ ละความคิดในส่วนกุศลต่อไป เพราะตราบใดยังมีการคิดอยู่แม้จะเป็นกุศล ก็ยังเป็นการสร้างภพ
ครับ
ภพเกิดขึ้นแล้ว นะ เราก็ค่อยๆละ รีบละคืออย่าปล่อยให้ใจผูกกับอารมณ์ ไปนานนะ นี่ก็เป็นอีกลำดับขั้นหนึ่งนั้นลำดับขั้นแรกเอา อกุศลออกก่อน
ครับ
แค่นี้ก็แบบว่าโอ้เกิดประโยชน์มหาศาลแล้ว ซึ่งพระเจ้าบอกว่าสังคมใดเนี่ยทำแบบนี้เนี่ย <coughs> สังคมนั้นจะมีการมองดูกันและกันด้วยความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำจะมีแต่ความสมัครสมานสามัคคีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง เหตุของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดจากเนี่ยแหละ สามตัวนี้แหละนะ
การพยาบาทเบียดเบียนนี่ครับ
ใช่
ครับและพอส่วนใหญ่คนจะสอนหรือพระเนี่ยจะสอนกันก็คือว่าถ้าวางจิตแล้วกุศลเจริญเนี่ยก็ให้ วางจิตในส่วนนั้นต่อไปอันนี้ก็คือไม่ได้ละนันทิใช่ไหมครับ
ใช่
กุศลเจริญก็เหมือนกับกาลามสูตรนี่ครับกาลามสูตรสิบข้อเนี่ยพออะไรที่เป็นกุศลเจริญเนี่ยก็ให้ถือปฏิบัติ
อ๋อ ก็ถ้าเรา เราต้องดูว่ากุศลส่วนนั้นคืออะไรต้องมาลงรายละเอียด ถ้าเราบอกว่ากุศลนั้นคือสติปัฏฐานสี่ตามที่พระเจ้าตรัส
ครับ
อันนั้นควรดำรงไว้
ครับ
ควรรักษาไว้ แต่ถ้ากุศลนะเป็นพวกความคิดที่จะไปสร้างคุณงามความดีอะไรต่างๆแบบทั่วๆไปเช่นความคิดที่เออ วันนี้เราเอ่อ จะ ไม่ เอ่อจะไปทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าปรุงแต่งอะไรไปเรารีบทิ้งเรารีบวางวางวางอย่างเงี้ย
ครับ เพราะอย่างนั้นก็จะเป็นเป็นการสร้างภพสร้างชาติต่อไปเพื่อให้ตัวเองจะได้อานิสงส์กุศลที่ตัวเองได้ทำครับแต่ถ้าเกิดว่าเราละเลยละนันทิกุศลก็ไม่เกี่ยวอกุศลก็ไม่เกี่ยวเนี่ยมันนี่คือกรรมไม่ดำไม่ขาวไหมครับ
คือไม่ไม่สร้างภพ ถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่คือหลุด
ตัดตรงนั้นเลย
หลุดพ้นเลยและเร็วด้วย
ครับ ครับ
ภพก็เกิดน้อยที่สุด อนุสัยก็แทบไม่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วกลับเป็นอุปนิสัยความเคยชินในฝั่งดีคือความเคยชินในการละภพ
ครับ
การละภพคือการละภวะตัณหาความอยากในการสร้างภพ
ครับ
ภวะตัณหาจะถูกเผาไป ขัดเกลาไปที่สุดมันก็จะทุกข์ดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำก็จะหลุดพ้นในที่สุด
ครับ
อืม
อันนี้จะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของอุเบกขาใช่ไหมครับการละนันทิแบบนี้ก็คือคนละส่วนกับอุเบกขาหรือเปล่าครับ
เออ มัน มันละทีละส่วน
ครับ
เพราะการจะละราคานุสัยกับปฏิฆานุสัย ต้องสร้างอุเบกขาก่อน
ครับ
ขณะที่สร้างอุเบกขาอย่าเพิ่งละอุเบกขา
ครับ
เพราะถ้าไม่ละอุเบกขามันจะแกว่งไปราคานุสัยปฏิฆานุสัย
ครับ
มันจึงต้องละเป็นเป็นตัวตัวสังโยชน์ทีละอันไป นะ
ครับ
พอเราสร้างอุเบกขาได้ปุ๊บเราจะเริ่มมาใคร่ครวญในจุดนี้แล้วว่าอ๋อเราอยู่อุเบกขาด้วยความเพลินไหม
ครับ
นั้นตอนแรกท่านจะไม่พูดว่าเพลินในอุเบกขา
ครับ
แต่พอจะถึงขั้นตอนของการละอุเบกขา ก็จะเริ่มละว่า เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกไหม
ครับ
ในอุเบกขานั้นใช่ไหม ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าในอุเบกขานั้นไหมอ่าก็จะเริ่มลงรายละเอียดเป็น step ที่สูงขึ้นอือฮึใช่
ครับ ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ